สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่นะครับติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับพาคุณผู้ชมนะครับมาตะลุยนะครับไร่มันสำปะหลังนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูหัวมันนะครับพันธุ์เกษตรศาตร์ยักษ์นะครับ พันธุ์เกษตรศาตร์ยักษ์นะครับที่เราได้นะครับ ผมทำการขุดนะครับ ยกดูหัวนะครับ วันนี้ยกโชว์กันไปเลยนะครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับ ก็เป็นมันเดือนนะครับ เป็นมันเดือน 11 นะครับ ที่เราปลูกไปนะครับ ก็มาสังเกตดูในส่วนของลำต้นก่อนนะฮะลำต้นนะครับ ก็เป็นมันในช่วงปลูกนะครับ ช่วงเดือน 11 นะครับเนี่ยนะครับ ดูการแตกกิ่งนะครับ การแตกกิ่งของใบนะครับ ของลำต้นนะครับแล้วก็ลงมาดูส่วนของลำนะครับ ส่วนของลำนะครับ ก็จะมีความถี่ของเนี่ยครับ ก็จะมีความถี่ของตานะฮะของตาลำมันลำมันสำปะหลังนะครับ แล้วมาดูในส่วนของหัวนะครับ ของหัว ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของหัวนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ว่าหัวจะใหญ่แค่ไหนนะครับ ผมนะครับ เดี๋ยวขวดนะครับ ให้ดูเลยนะครับ โอ้ยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ยกโชว์เลยนะครับ ยกโชว์เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็นะครับ ดูในส่วนของการขึ้นของลำนะครับ ขึ้นประมาณ3กิ่งนะครับ ขึ้นประมาณ3กิ่งนะครับ ดูหัวครับนะฮะดูหัวโอ้ยาว ยาวนะครับ หัวยาวประมาณนี้นะครับ ก็ดูนะครับนะครับ เป็นมันสำปะหลังนะครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาตร์ยักษ์นะครับเอายกให้พี่น้องดูเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ทางนะครับ ทางอุบลนะครับ ก็ได้เปิดรับซื้อแล้วนะครับ กิโลละนะฮะกิโลละ2 บาทนะครับ กิโลละ2 บาท ตอนนี้ก็ได้เปิดรับซื้อนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูนะครับในส่วนหัวนะครับในส่วนของรากฝอยนะครับ ดึงให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ ลงทุนมากเลย <laughs> นะครับ มาดูในส่วนของหัวครับเนี่ยครับ ดูแขนนะครับ ก็ยังโตไม่เต็มที่นะครับ เพราะว่านะฮะกว่าจะได้ขุดนะครับ มันระยะเวลาประมาณ 9 เดือนนะฮะประมาณ 9 เดือนใช่ไหมล่ะ ประมาณ 8 เดือน 7-8 เดือนนะครับ ประมาณ 8 เดือน หัวใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยครั้งที่2นะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยครั้งแรกนะครับ ใส่ปุ๋ยครั้งแรกตั้งแต่เตรียมดินนะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยรอบที่2นะครับ อันนี้แค่ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับนะฮะแค่ใส่ปุ๋ยรอบแรกหัวยังโอเคขนาดนี้ก็ผมก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะนะครับนะฮะน้ำหนักของต้นนี้ ได้อยู่ประมาณ 3 กิโลนะครับ 3 กิโลน่าจะได้ 3-4 กิโลน่าจะได้นะครับ ต้นละ ถ้าคิดเป็น ถ้า 3 กิโลกิโลละ 2 บาทก็ ตกไปที่ 6 บาท ถ้า 4 กิโลก็ 8 บาทนะครับ ก็ 1 ต้นก็ตกเกือบ 10 บาทก็ผมถือว่าโอเคอยู่นะครับ ดูลักษณะของผิวนะครับของผิว นะครับ ผิวมันนะครับ ก็จะเป็นออกสีน้ำตาลนะครับ ส่วนรากฝอยในการเจริญเติบโตของ นะครับของต้นมันก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะแล้วก็ทำให้การเจริญเติบโตของ ต้นมันสำปะหลังของเราเนี่ยนะครับ โตเร็วนะครับ แล้วก็ได้หัวเร็วนะครับ ได้หัวเร็ว แต่ในส่วนนี้นะครับ ก็คือยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยในรอบที่2นะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยในรอบที่2นะครับ ต้นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ กี่หัวดี 1 2 3 4 5 6อยู่ด้านล่าง6หัวนะครับ6หัว นะครับดูลำต้นเนี่ยครับลำต้นของเพื่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะครับ ยังไม่โตเลยนะครับเนี่ย เล็กๆนะครับ เล็กๆ แต่ว่าหัว ดูครับหัว นะครับ สูงความสูงประมาณเท่าอกนะฮะเท่าอกนี่แหละนะครับ ประมาณ60 เซนน่าจะได้ เนี่ยครับไม่สูงนะ นิดเดียวนะครับ ไม่สูงนะครับ ก็ดูเพื่อนๆนะครับเนี่ยนะครับ ถ้าขุดก็ น่าจะโอเคอยู่แต่ตอนนี้นะครับฝนยังไม่ตก เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ก็เข้าสู่ในช่วงของฝนใกล้จะตกหนักๆนะครับ หรือว่าน้ำ ขังเยอะๆนะครับ เราค่อยขุดนะครับ ผม ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะฮะ การแตกกิ่งการอะไรก็ถือว่าปกตินะครับเนี่ยนะครับ รากฝอยก็ถือว่าโอเคนะครับ รากฝอยก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็มีปริมาณที่โอเคอยู่นะครับ นะฮะความยาวของท่อนมันนี้ก็ประมาณ 2 คืบ นะฮะ2 คืบนะครับประมาณนี้นะครับผม นะฮะก็ส่วนของ ใบนะครับใบก็ถือว่าปกติอยู่นะครับใบถือว่าปกติอยู่นะครับ เนี่ยนะครับได้มีโอกาสนะครับ ได้มาดึงมันสำปะหลังให้ นะครับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ในส่วนของมันเดือน3เดี๋ยวผมจะไป ในส่วนของมัน3เดือนนะครับเดี๋ยวผมจะไปดึงให้ดูอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็นะครับได้ทำการเร่งใส่ปุ๋ยนะครับมันสำปะหลังที่มีอายุ90วันนะครับก็ได้ใส่ปุ๋ยในรอบที่2นะฮะแต่มันตัวนี้เป็นมันเดือน11นะครับก็เลย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงแต่ว่าจะมาใส่อยู่นะฮะจะมาใส่อยู่นะครับก็เลยได้มีโอกาสได้เดินเข้ามาดูแล้วก็ได้มีโอกาสได้ยกให้สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามนะฮะ มาชมกันนะครับ ในส่วนของมันสำปะหลังที่มีอายุประมาณ 7-8 เดือน ยังไม่โตเต็มที่นะครับ ถ้าสมมุติว่าอยากจะให้หัวใหญ่หัวโตนะครับ ประมาณนี้ สมมุติว่าต้นนี้นะครับ มีประมาณห้าหัว 6 หัวเนี่ยนะครับ ประมาณ 6 หัว ถ้าเราใส่ระเบิดหัวนะครับ อัตราการโตของนะฮะของหัวมันสำปะหลังเนี่ยก็จะโตขึ้นนะครับ เพราะว่าจำนวนหัวที่แตกออกมาเนี่ยของพันธุ์นี้นะถือว่าโอเคนะฮะถือว่าโอเค เพราะว่า ในส่วนของหัวมันสำปะหลังเนี่ยมันมาแล้วนะฮะเหลือแต่เราจะบำรุง ในส่วนของหัวมันสำปะหลังนะครับ ให้นะครับเจริญเติบโตมากกว่านี้ และ ที่สำคัญนะฮะก็คือระยะเวลานะครับระยะเวลาในการเจริญเติบโตของหัวมันสำปะหลัง นะครับ ในการเจริญเติบโตของหัวมันสำปะหลังนะครับ ระยะเวลาแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำนะฮะน้ำเนี่ยมาจากไหนนะครับ น้ำก็เป็นน้ำฝน นะฮะน้ำฝนที่ทำให้ดินเนี่ยนะครับชุ่มเนี่ยดินชุ่ม นะครับ ก็ทำให้รากฝอยนะฮะของต้นมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ ได้ดูดซึมนะครับ แล้วก็ เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ ช่วยกัน หาอาหารนะครับ หรือว่าหาธาตุ อาหารนะครับ หรือเป็นส่วนของปุ๋ยนะครับ ถ้าได้ปุ๋ยเนี่ยนะฮะถ้าได้ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยกให้สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ได้ดูกัน จะกันเลยนะครับ ก็จะมีเหลืออยู่หลายต้นนะฮะเนี่ยครับนี่ครับหลายต้นเลยเนี่ยนะครับ ยัง นะครับรอการใส่ปุ๋ยอยู่นะครับ รอการใส่ปุ๋ยอยู่นะครับ ก็นี่ครับหัวมันครับ ผมคิดว่าโอเคนะครับ โอเคเลยนะครับสำหรับมันสำปะหลังของพันธุ์นี้นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ก็ใหญ่และก็หนัก หนักหนักด้วย นะครับ ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับสำหรับ หัวมันสำปะหลังนะครับ ก็ดูเนี่ย ดูข้างล่างเนี่ยนะครับ กำลังจะโตนะฮะดูข้างล่างกำลังจะโต นะครับ สีผิวของหัวมันสำปะหลังเนี่ยนะครับ เป็นสีน้ำตาลนะฮะเป็นสีน้ำตาล นะครับ ก็กำลังจะเติบโต กันเลยนะครับ นี่นะครับ ให้พี่น้องดูกันเลยนะครับ โอ้นะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับวันนี้อยู่ไร่มันสำปะหลังนะครับนะครับ อยู่ไร่มันสำปะหลัง นะครับรากฝอยก็เยอะนะครับเนี่ยครับรากฝอยเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการบำรุง นะครับ ตัวรากฝอยเนี่ยเป็นตัวดูดปุ๋ยนะครับ เป็นตัวดูดปุ๋ยนะครับ ดูดปุ๋ยเข้ามาปึ๊บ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 นะครับ มาหล่อเลี้ยงในส่วนของหัวมันนะครับ ไม่ใช่ว่าหัวมัน จะโดนแค่หัวมันเนี่ยทำให้มันเจริญเติบโตได้เลยเนี่ยไม่ใช่นะครับ เนี่ยนะครับไอ้พวกนี้นะครับเนี่ยที่จะช่วยนะครับ ที่จะช่วยในการบำรุง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นเนี่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พวกลำต้นลงมาหัว นะครับ ลงมาหัวมันเนี่ยนะครับ ก็จะช่วยในส่วนของการเจริญเติบโตของ ต้นมันสำปะหลังได้ดีที่สุดนะครับ และก็ได้เร็วด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของนะฮะการ ดูทิศทางการเดินของหัวมันสำปะหลังและนะครับทิศทางของการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ คือในการใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ ก็ใส่ระหว่างกลางนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไปมาใส่ตรงนี้นะครับ รากฝอย ที่มันเดินเนี่ยนะครับ มันยาวพอสมควรนะฮะเนี่ยมันยาวพอสมควรนะครับ แต่สิ่งที่มันจะได้รับก็คือเนี่ยรากฝอยเล็กๆเนี่ยนะครับเป็นตัวดูดซึม นะครับ เป็นตัวดูดซึมของ พวกธาตุอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกธาตุดินธาตุอะไรที่ดูดซึมเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงนะครับไอ หัวมันสำปะหลังเนี่ยนะครับให้เจริญเติบโตนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของ ต้นพันธุ์มันสำปะหลังด้วยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ สำคัญนะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับของนะครับมันสำปะหลังของเรานะครับ วันนี้ก็ได้มานะครับยกหัวโชว์นะครับ เดี๋ยวตอนขุดนะฮะพี่น้องนะฮะตอนขุดเดี๋ยวผมจะนะครับ ดึงให้โชว์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้มาอะไรครับวันนี้นะครับ ไม่ได้มาขายอะไร <laughs> นะครับ มายกโชว์เลยนะครับ เห็นกันจะๆเลยนะครับ ผม ก็เดี๋ยวผมจะทำการ นะฮะ ยังไงดีล่ะนะครับ อ่ะนะฮะเอาไว้ที่เดิม <laughs> นะครับ ยกโชว์แล้วนะครับเอาไว้ที่เดิมนะครับ ก็ดูในส่วนของเนี่ยครับต้นครับ เล็กๆนะครับ สูงไม่เกิน 50-60 เซนนี่แหละนะครับลำต้นก็ไม่โตมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้ นะครับ พันธุ์ไปปลูก นะครับ พันธุ์ไปปลูกนะต้นเล็กๆนะดูนะฮะเนี่ยครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่นะครับ ผมยื่นขึ้นมาเนี่ย ประมาณ เมตร 20ประมาณนี้ดูหัวสิครับ นะครับ <laughs> นะครับ แต่ยังไม่ขายนะครับ ตอนนี้กิโลละ2 บาทนะฮะกิโลละ2 บาทเดี๋ยว ราคามันก็กำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับกำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ช่วยเชียร์นะฮะสำหรับในการที่จะขายมันในช่วงนี้นะครับผม อ่ะนะครับยังไงก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้จะเจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่อง GP Channel นะครับพูดถึงเรื่องมันๆนะครับ วันนี้นะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้จะเจอกันใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้โชคดีมีความสุขทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปถมมันก่อนนะครับ <laughs> นะครับโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ